Three items for a rainy day.
ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะ พี่พร้อมเลยอยากจะแนะนำไอเทมสำคัญในวันฝนตกให้กับทุกคน เพื่อจะได้ช่วยป้องกันหนังสือของทุกคน และหนังสือของหอสมุดให้อยู่ในสภาพที่ดี ไม่เปียกชื้น พองฟูเป็นเชื้อรา มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ร่มกันได้ทั้งแดดและฝน ควรมีติดตัวไว้สักคันนะ ถุงซิปล็อกสำหรับใส่หนังสือ กันได้ทั้งน้ำ ทั้งครีมต่างๆ น้ำยาล้างมือ ขนมด้วย ถุงผ้าหรือกระเป๋ากันน้ำ เพื่อความมั่นใจว่าสมบัติของเราจะต้องรอด ยามฝนตกลงมา แล้วถ้าวันไหนลืมร่ม พี่พร้อมก็มีร่มให้ยืมด้วยนะ มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ยืมคืน อาคารหอสมุดชั้นหนึ่งได้เลย แล้วก็ฝนตกบ่อยๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ระวังจะไม่สบายล่ะ